เดี๋ยววันนี้เรามาดู อุปกรณ์การทำคอนโดสำหรับ เลี้ยง ปลากันนะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ ปลาเล็กเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปลาสัก เดือน หรือสองเดือนนะ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ หลักๆเลยเดี๋ยว จะเป็นตัวนี้ นะครับ กระบะ นะครับ กระบะสี่ชิ้น นะครับ ที่ผมเลือกใช้ มาดูความกว้างกัน ความกว้างความยาวความสูง ตัวนี้กว้างอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับ ยาว ห้าสิบสอง ความสูงอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะครับ สิบเอ็ด เซน สามสิบเก้า คูณ ห้าสิบสอง คูณ สิบเอ็ด ใช้อยู่ที่ สี่กระบะนะครับ สี่กระบะ โอเค ถัดมาก็จะมาดูพวกท่อแล้วก็ข้อต่อต่างๆกันนะครับ พวกท่อแล้วก็ข้อต่อจะใช้ไซส์ ครึ่งนิ้วหรือว่าสี่หุนนะครับ ใช้ท่ออยู่สี่อ่าไม่สามเส้นนะ สามเส้นเอามาตัด ก็จะมีเศษเหลืออยู่นิดหน่อยนะ มาดูชิ้น มาดูชิ้นแรกกัน ชิ้นแรกจะเป็น ชิ้นนี้ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหก สี่สิบหก เซน สี่สิบหก เซนตรงนี้จะเอาไว้ เป็นท่อสำหรับรับ รับแนวยาวตรงนี้นะครับ สี่สิบหก เซน ใช้อยู่ที่แปด แปดท่อนนะครับ สี่สิบหก เซน ใช้ แปด ท่อน ถัดมาตัวนี้ ตัวนี้จะ ท่อนนี้จะ สามสิบสาม เซน สามสิบสาม เซน ใช้รับ ตัวนี้นะครับ ความกว้างแนว แนวความกว้างของกระบะนะครับ แล้วก็ใช้เป็น ด้านความสูงของตัวกระบะด้วยนะครับ เป็นชั้น ความสูงของชั้นคอนโดนะครับ ตรงนี้ ขั้นต่ำนะผมว่าน่าจะน่าจะสัก สามสิบ เซนนะ เป็นอย่างน้อยนะ เพราะว่า เพื่อใช้เพื่อจะได้มีระยะระหว่างคอนโด แล้วก็ เพื่อจะได้สะดวกเวลาจะยก ถอดไอ้เจ้ากระบะนี้ออกนะ ทีนี้ผมใช้ สามสิบสาม เพราะว่ามันจะได้ไซส์เดียวกับความกว้างของกระบะไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งจำ ขนาดหลายๆอย่าง หลายๆ หลายๆขนาดนะ ใช้ สามสิบสาม ไปเลย ก็ทั้งหมดก็จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ทั้งความสูงแล้วก็ความกว้างของกระบะ ตัวนี้จะเป็นขานะ ขาอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด เซนตรงนี้ โอเค จากนั้นก็มาดูพวกข้อต่อ ข้อต่อต่างๆก็มีฝาปิดนะครับ ก็จะเป็นขาด้านล่างอย่างนี้ ครับตรงนี้ ปิดสี่อัน แล้วก็เป็นฉาก ฉากแบบนี้นะครับไม่รู้ภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรมันจะมี เอาไว้ รับ รับ ด้านล่างได้ด้วย เวลาต่อมจะอยู่ ติดกับ ถาดกระบะด้านบนนะตรงนี้มีเป็นตัวรับแล้วก็รับ ระยะชั้นตรงนี้ ตรงนี้นะครับพอต่อเก้าสิบเซนเก้าสิบ เก้าสิบองศามีขา มีขารับตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ สี่ชิ้นนะ ตัวนี้สี่ชิ้นนะ แล้วก็ เก้าสิบเซนแบบนี้ มีขามีรับล่างรับบนตรงนี้นะ เก้าสิบเซนตรงนี้ตัวนี้จะเอาไว้ ชั้น ถัดลงมาจากชั้นด้านบนนะครับ นี่จะอยู่นี้ อยู่นี้ สี่มุม เราก็จะมีสูงขึ้นไปก็เป็นชั้นด้านบนลงไปก็เป็นชั้นด้านล่าง ตรงนี้นะครับ เราทำสี่ชั้น ท่อตัวนี้ทั้งหมดที่ใช้ก็จะมีสิบสองอัน นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ประกอบ เพื่อจะได้เพื่อจะให้ได้คอนโดของเรากันโอเคครับ
내 사랑의 멜로디 별빛 속에 너와 나
นี่ก็จะเป็น คอนโดที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อาจจะประกอบหยาบๆนะ ไม่ได้ลง ไอ้ กาวนะครับ ประกอบให้เพื่อนๆดู ถ้าลงกาวไปก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว คอนโดของเราอีกนะฮะ ความสูงเดี๋ยวมาดูความสูงกัน อันนี้ยังตอกยังไม่ได้ตอกนะยังไม่ได้ตีแน่นนะครับ นี่หยาบหยาบ หยาบหยาบอยู่ที่ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดนะครับ ร้อยสามสิบแปดเซน คือถ้า ถ้า ตีลงไปอีก ถ้าตีลงไปอีกนะครับมันก็น่าจะลงไปได้อีก หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สามสิบแปดเจ็ดน่าจะสัก ร้อยสามสิบ น่าจะได้นะร้อยสามสิบ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบได้นะ ให้อยู่ประมาณนี้ เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ แต่นี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันสูงหรือว่ามันเตี้ยไปก็ อยู่ที่ การเพิ่มและ การเพิ่มการลด ชั้นตรงนี้นะครับ จาก เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่สามสิบสามใช่ไหม สามสิบสามมันจะได้เท่ากับ ความกว้างนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปจำ เยอะนะครับก็สามสิบสาม กว้างสามสิบสามสูงสามสิบสาม แล้วก็ยาวตรงนี้ สี่สิบหก ใช่ไหม น่าจะสี่สิบหกตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ คือถ้าตีแน่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะน่าจะลงไปได้อีกสัก ห้าเซนหกเซนนะ ตีลงไปนะ เนี่ยตีลงไปเรื่อยๆมันก็จะได้ลงลงไปได้อีก ตรงนี้ถ้าคนสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบกว่าก็จะเห็น ด้านบนอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็โอเคนะนะครับเนี่ยสี่ชั้น นะครับเลี้ยง ปลาได้อีกเยอะเลย กระบะนึงน่าก็น่าจะได้สักยี่สิบตัวนะ ตัวเล็กๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ